สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับคืนนี้ที่อ่างขางกันนะครับ ตอนนี้ เรากำลัง ขึ้นดอยอ่างขางตอนกลางคืนกันนะฮะ ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบแปดนาทีนะครับ ส่วนคันข้างหน้าที่อยู่ด้านหน้านั้นก็คือ รถของน้องฝน นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้ ผมไปภารกิจในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่มานะฮะ แล้วก็ ขับรถ ขึ้นเขากันเวลานี้ก็คือออกจากเชียงใหม่ตอน กี่โมงอ่ะ สี่โมงครึ่งนะครับ ออกจากเชียงใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึง กมที่สิบ หกบวกสิบเจ็ดนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ จอด ฉี่ตรงตีนดอย แล้วมาเจอน้องฝนนะฮะ น้องฝนคันข้างหน้าโน่นแกขับรถ Toyota Altis นะครับ น่าจะเป็นตัวเก่าละ แล้วก็แกบอกว่าตั้งแต่ขับรถคันนี้มาน้องไม่เคยขับขึ้นตอนเวลานี้ก็คือไม่เคยขับตอนกลางคืนเลย อันนี้คือครั้งแรกแล้วน้องกลัว <laughs> ก็เลยบอกอ่ะน้องขับนำไปเดี๋ยวพี่ขับตามให้นะฮะ ก็เลยได้ภารกิจ อารักขาน้องฝนและกันเนาะ กับบรรยากาศขึ้นดอยอ่างขางตอนกลางคืนนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาคนเดียวนะ อ่าน้องฝนก็ขับคนเดียวอยู่คันข้างหน้า ฝนเพิ่งตกแล้วก็น่าจะเพิ่งหยุดไปได้สักพักหนึ่งนะฮะ แต่ว่าจากเชียงใหม่มาถึงขึ้นอ่างขางไม่มีฝนนะครับ ขับมาค่อนข้างที่จะ อ่า สบายสบายได้อยู่นะฮะ แล้วก็ น้องบอกว่า น้องจะจอดรถไว้นี่แล้วขึ้นไปกับพี่ได้ไหมก็เลยบอกว่า <laughs> ไม่ต้องจอด เดี๋ยวพี่ขับตามหลังให้นะ เดี๋ยวก็จะตามไปส่งน้องถึงหน้าบ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องก็ผู้หญิงคนเดียวนะครับ ขับรถขึ้นอ่างขางตอนกลางคืนอย่างนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ดังนั้นเราก็เลยขออาสาเป็นบอดี้การ์ดตามหลังให้แล้วกัน เพื่อความอุ่นใจของน้องนะฮะ น้องก็เพิ่งหัดขับรถเองนะท่านผู้ชม แต่ดีตรงที่ว่ารถน้องค่อนข้างที่จะกำลัง โอเคหน่อยเนาะ เลยขึ้นเขาได้สบายหน่อยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่กมที่สิบเจ็ดบวกสิบแปดแล้วนะครับ เรากำลังจะขับขึ้นเนิน ไปกำลัง ค่อยๆไต่ขึ้นไปมีรถตามคันหลังมาคันหนึ่ง นะเปิดไฟให้เขาขึ้นไปก่อน อ่า นี่คือบรรยากาศ ขึ้นอ่างขางตอนกลางคืนกันนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ ไม่มี อะไรนะ ไม่มีไฟข้างทาง ไม่มีสัญญาณ ไฟฉุกเฉินใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ไฟ ที่สะท้อนจากแผง อบอกทิศทางของถนนนะครับ แล้วก็ตาแมวที่อยู่บนถนนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กมที่สิบแปด บวก บวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเนินชันที่สุดแล้วนะครับ ในการ ขึ้นดอยอ่างขางนะฮะ ความเร็วที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตี เว้นระยะห่างน้องนิดนึง เพราะว่าน้องอยู่คันข้างหน้าโน่นฮะ เนื่องจากว่าไฟรถคันนี้มันแหงนหน่อยนึงนะฮะ เลยทำให้ ไฟอาจจะสะท้อนกระจกน้องก็เลยเว้นระยะห่างนิดนึง ภารกิจของเราวันนี้ ดูฮะ พอกลางคืนมันก็จะมืดสนิทเลยนะครับ ไม่มีแสงสว่างเลย ถ้าไม่มีตัวสะท้อนแสงจากด้านหน้าเราก็ มองเห็นแค่ถนนอย่างเดียวเลยนะครับ ดอยอ่างขางมีคำถามถ่ายมาว่า มีเวลาขึ้นลงไหม ไม่มีนะครับ เส้นนี้ทลหนึ่งสองสี่เก้า สามารถขึ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขึ้นและลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เว้นแต่ว่า เราจะขับรถตอนกลางคืนไหวหรือเปล่าแค่นั้นนะฮะ กลางคืนไม่แนะนำนะครับสำหรับในการ ลงนะ แต่ถ้าขึ้นอ่ะโอเคอยู่ แต่ถ้าลงไม่แนะนำ ไม่แนะนำยังไง เพราะว่า คือเราไม่สามารถที่จะ เซฟหรือว่าถ้าเกิดเกิดเนาะถ้ามันเกิดเงี้ยเกิดอุบัติเหตุเงี้ยกลางคืนแทบจะไม่มี รถที่จะวิ่งผ่านขึ้นลงหรือว่าเวลาเกิดเหตุแล้วอาจจะ ไม่มีใครเห็นเราก็เป็นได้นะดังนั้น ช่วงที่มันมืดแล้วนะครับสำหรับทางลงอ่างขางไม่แนะนำเนาะค้างบนดอยดีกว่า ไม่มีที่พักก็ทักแอดมินมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดจะ จัดการให้โอ้มีหมอกด้วย หมอกหลังฝนท่านผู้ชมแต่ว่าไม่หนามาก นี่ตอนนี้เราก็ขับขึ้นมาถึงโค้งหักศอกสุดท้ายแล้ว มีล้อฟรีนิดๆกับบรรยากาศหมอกหน่อยๆนะ น้องอาจจะยังไม่เคยขับเจอหมอกแบบนี้ตอนกลางคืนนะอาจจะ มองลำบากนะครับ อ่า คอนเทนต์ อาสาพาน้องไปส่งบ้าน จริงๆเราจะต้องเลี้ยวขวาตรงจุดตรวจนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้อาสาพาน้องไปส่งบ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่าผู้หญิงตัวคนเดียวขับรถตอนกลางคืนอย่างนี้ก็ น่าเป็นห่วงอยู่ อ่า เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายโอ้โหมีกรวย น้องมองไม่เห็นถนน ตามน้องไป ไป ไปเลย <laughs> น้องคิดว่าน้องเรา จะแยกตรงนี้ไม่แยกนะ เดี๋ยวเราจะ พาน้องไปส่งถึงบ้านเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เพราะว่าจากนี่ไปถึงบ้านก็ไกลอยู่นะท่านผู้ชม หลายกิโลอยู่นะฮะ ประมาณเกือบๆห้ากิโลได้นะ หน้ารถน้องผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะ น่าจะเป็น Corolla Altis นะครับ Altis ตัว น่าจะ สองพันสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามา อ่า ใช่ Altis จริงๆ เป็นตัว เก่าละนะครับ ให้เดาน้องลงไปทำอะไรนะครับ น้องใช้รถคันนี้ในการส่ง ผลไม้ ส่งสินค้าที่น้องไลฟ์ขายนะครับ ตอน ใน TikTok นะ เพื่อที่จะ ขนลงไปส่งยังตัวเมือง วันนี้น่าจะลงบ่ายจน บ่ายแก่ๆก็เลยขึ้นมาค่ำเลยนะฮะ โอ้ ฝนปรอยๆ กลางคืนอย่างนี้ก็ขับ เพลินดีนะฮะ แต่ถ้าใครขับแล้วเจอหมอกแบบนี้อาจจะ เสียวๆหน่อยๆนะ แต่สำหรับแอดก็ เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ เราเลี้ยวซ้ายลงมาเพื่อจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านหลวงนะครับ ก็จะมี แยกตรงนี้นะครับ ที่เรา รีวิวให้ให้ชมบ่อยๆเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาเราก็จะเข้าหมู่บ้านหลวงนั่นเองนะครับ เลี้ยวเข้าบ้านหลวงกัน โอ้โห หมอกเต็มเลยท่านผู้ชม ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะ ชมคลิปเพลินๆขับรถตอนกลางคืนนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นชัดขนาดไหนนะ ฝนตกละ ขึ้นมาถึงอ่างขางปุ๊บฝนตกปั๊บท่านผู้ชม <laughs> ดีงามอะไรอย่างนี้ อีคิวซังเมื่อกี้โทรหาอีคิวซังอีคิวซังอยู่ไหน ก็ บอกว่าถึงชัยปราการแล้วอีกแป๊บหนึ่งจะถึงดอยนะ ถามแกว่าอยากกินอะไร กินซาลาเปาทอดไหม <laughs> แวะแล้วท่านผู้ชมไม่ได้ซาลาเปาทอดนะครับเหลือแต่ปลาท่องโก เนื่องจากว่าซาลาเปาหมดเรามาถึงค่ำไปหน่อยนะ เจอฝนท่านผู้ชม แต่ไม่เยอะไม่หนักนะ ขึ้นถึงดอยได้น้องก็คงจะสบายใจขึ้นนะ แต่ว่าด้วยความมืดเนาะ เราก็อาสาไปส่งถึงบ้านเลยละกัน ดูฮะเวลามันมีหมอกรถมันก็จะประมาณนี้ อ่าเป็นระยะห่างหน่อยนึง ตอนนี้ข้างหน้าก็จะเป็นจุดตรวจซ้ำ บ้านหลวงนั่นเองนะฮะ โอเคกันยับบังก็ โอเคท่านผู้ชมต่อครับต่อต่อฝนเริ่มตกหนักละ กี้พี่ทหารเขาก็ขออนุญาต ซักถามนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะดึกละ จะสองจะสองทุ่มละแกก็เลย สอบถามว่ามาจากไหนยังไงที่ไหนนะหมายถึง อ่าสอบถามคันข้างหน้านะฮะคันของน้องฝนแต่ของเรา อ่า ไม่ถามครับเพราะว่าเราเป็นรถหน่วยงานเนาะ เราก็ตอบว่าฝนตกแล้วครับ <laughs> เวลาอยู่ช่วงด่านเราก็จะ ขออนุญาตตัดภาพนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว โอ้บรรยากาศ Angkhang ที่ จากเชียงใหม่วิ่งมาถึงตรงนี้นะ Angkhang ไม่มีฝนครับพอถึงบนดอยปุ๊บฝนตกปั๊บท่านผู้ชม ดีงามอะไรเช่นนี้ <laughs> บรรยากาศดีนะ อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้นะอยู่ประมาณสักยี่สิบองศานะท่านผู้ชม อึ๊บอึ๊บ ถนนก็หลุมหน่อยนึงนะฮะเส้นนี้ เดี๋ยวน่าจะไม่ได้ทักทาย เดี๋ยวจะทักทายน้องหรือเปล่าเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่า อาจจะไม่อยากลงรถ <laughs> ฝนตกครับ <laughs> ฝนตกฝนตก อาจจะขอตัวแยกน้องหลังจากเจอ หรืออาจจะทักทายนิดหน่อยนะ ท่านผู้ชมคิดว่าไง หนึ่งคือ ทักทายน้องนิดนึงหรือ ไม่ทักดี <laughs> ใกล้ถึงบ้านน้องแล้วครับ โอ้ย หลุมลึกจังเลย ดูเพลินๆครับขับตามเดี๋ยวเจอกัน นิดนึงแล้วกันเนาะ ทักทายน้องนิดนึงครับเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมคิดถึงน้องฝนของเรา เอาโอเคเจอกันที่บ้านน้องฝนนะครับ มาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ลงรถแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs>
เกือบดีใจมากเจอพี่คำใสเพิ่งขับขึ้นครั้งแรกคนเดียว
เป็นไงตื่นเต้นไหม
มีพี่คำใสอยู่ข้างหลังไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้ามาคนเดียวเนี่ยหนูว่าหนูนอนไม่หลับแน่ๆคืนนี้
<laughs> สบายสบายขับเก่งอยู่ขับเก่งอยู่
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้าบ๊ายบายไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ นี่รอบตัวเราคนมีแต่คนน่ารัก
โอเคท่านผู้ชมเดินทางกลับบ้านเรา <laughs> ถึงดอย ทุ่มนี่ ทุ่มห้าสิบห้าพอดีครับ เมื่อกี้เท่าไหร่กี่นาทีจำไม่ได้ <laughs> ตอนกดถ่ายนะ ตอนนี้ก็ส่งน้อง เรียบร้อยนะครับ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะ เราก็ กลับบ้านเราต่อเลยละกันเนาะ อ่า กับบรรยากาศท่ามกลางฝนตก แบบนี้แต่ไม่หนักนะฮะ ตกเรื่อยๆ ก็ค่อยๆขับไปแล้วครับ จากนี้ก็ไปถึงบ้านก็อีกประมาณ ห้า กิโลกว่าๆ เกือบหกกิโลได้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศนะครับ การขับรถขึ้นดอยอ่างขางตอนกลางคืนเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ หวังว่าคงจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ ได้คุยกับน้องนิดหน่อย มันดึกละนะฮะ ก็ให้น้อง กลับบ้าน ดีกว่า <laughs> เราก็ กลับ บ้านเรานะครับ จะว่า ออกจากเชียงใหม่มายังไม่ถึงบ้านเลยนะฮะ ก็ ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ จากเชียงใหม่ จนมาถึงดอยอ่างขาง สองทุ่มเนาะ สี่โมงครึ่ง ห้าโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมง หกโมงครึ่ง สองชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมง ครึ่งโดยประมาณนะฮะ เกือบสามชั่วโมงอะตีสักสามชั่วโมง เพราะว่า ขับไม่ได้เร็วมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เดินทางเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน อ่า อันนี้คือไฟสูงนะ เราก็จะมองเห็นถนนชัดเจนหน่อย อ่า แต่ว่าถนนเส้นนี้ไม่มีที่อ่า เส้นบอกแบ่งครึ่งถนนนะ เพราะว่ามันเป็นถนนในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะ กลับออกไปตัดโน่นนะครับ ถนน ทล หนึ่งสองสี่เก้านั่นเองนะฮะ เราก็จะไปตัดออกตรงนั้นนะฮะ ตรงที่เรามาเปิดคลิปกันบ่อยๆต่อกับ อี คิว ซังนะครับ วันนี้ อี คิว ซังไม่ได้มาด้วยนะฮะ เนื่องจากว่า อี คิว ซังติดภารกิจนั่นเองนะท่านผู้ชม ภารกิจอะไรคือไปโรงเรียนครับ แล้ววันนี้พ่อ มีภารกิจคือไปประชุม ที่ เชียงใหม่นะครับ ก็เลยไปกับพี่พยาบาลสองคนนะ พี่พยาบาลลง ที่บ้าน ที่ตัวอำเภอเรียบร้อยก็เหลือแต่พ่อ อี คิว ครับ ขึ้นดอยคนเดียว ถามว่ากลัวไหม ก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่า ชินละนะครับ มันเป็นทางกลับบ้านนะ เราก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับเส้นทางสักเท่าไหร่นะ ขึ้นลงเวลาไหนก็ได้ <laughs> เมื่อก่อนเคยกลัวไหม ก็เมื่อก่อนมีครับ แต่ตอนนี้มัน ชินไปละเนาะ โอเค วันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวกันไปเนาะ นี่ฮะ อ่ะ เราก็จะตัดออกถนนทลหนึ่งสองสี่เก้า ตรงนี้นะครับ ไม่มีรถเลยสักคัน มีแต่เราเท่านั้นนะฮะ เพราะว่ามืดแล้วเนาะ ฝ้าก็เริ่มติดกระจกแล้วนะฮะ ก็เปิดแอร์ ช่วยนะครับ เปิดแอร์ช่วยในการทำให้ มองเห็นได้ดีขึ้น ฝ้าก็จะจับกระจกติดกระจกน้อยลงนะครับ ก็เอาเบอร์ต่ำสุดแล้วกันนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกน่าจะ น้อยกว่าข้างในนะฮะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ โอเคไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสองคนไปแบบนี้ไป นานๆนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไมซุงค่ะ